สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดแห่งขุนเขา กลุ่มโซนเคียงภู ประกอบด้วยกศน.อำเภอ 6 แห่ง ดังนี้ กศน.อำเภอภูเวียง กศน.อำเภอเวียงเก่า กศน.อำเภอหนองนาคำ กศน.อำเภอสีชมพู กศน.อำเภอชุมแพ และกศน.อำเภอภูผาม่าน สำหรับวันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมผลการดำเนินงานของกลุ่มโซนเคียงภู ในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งจัดกิจกรรมกันอย่างเต็มที่ฝ่าวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 เพื่อชุมชนและประชาชน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมผลการดำเนินงานนั้น กลุ่มโซนเคียงภูขอแสดงมุทิตาจิตในวาระเกษียณอายุราชการ แด่ท่านผู้อำนวยการโอฬารสมคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชุมแพ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนากศน.ให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวายวาง ด้วยรักและผูกพันจากกลุ่มโซนเคียงภู ต่อไปเชิญรับชมผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 รายละเอียดดังต่อไปนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอทั้ง 6 แห่ง ได้มีการจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยมีการจัดการศึกษาหลากหลายรูปแบบดังนี้ รูปแบบออนไลน์ โดยการใช้สื่อและช่องทางการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เช่น คลิปวิดีโอการสอน Facebook Line Google Form รูปแบบ on hand โดยการนำหนังสือเรียน ใบงาน และใบความรู้ มอบให้นักศึกษาถึงบ้าน หรือการส่งทางไปรษณีย์ และรูปแบบ onsite คือการนัดพบกลุ่มนักศึกษา โดยจัดภายใต้มาตรการตามที่ศบคกำหนด และนอกจากการจัดการเรียนการสอนแล้ว ยังได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยกิจกรรมและโครงการต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์คือ มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย สร้างจิตสำนึกการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และในเดือนกันยายนนี้ กศน.อำเภอชุมแพ ได้จัดสอบเทียบระดับมิติความรู้ความคิดครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอชุมแพ มีผู้ลงทะเบียนทั้ง 3 ระดับรวมทั้งสิ้น 6 คน เข้าสอบ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอทั้ง 6 แห่ง ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ดังนี้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนได้แก่ โครงการ1อำเภอ1อาชีพ โครงการเรียนวิชาชีพ ประเภท 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มสนใจ ประเภทไม่เกิน 30 ชั่วโมง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจัดการศึกษาที่ทำให้ประชาชนสามารถนำไปสร้างเป็นอาชีพได้ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ งานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอ ในกลุ่มโซนเคียงภู ร่วมกับครูกศน.ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านทางสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ด้วยรถส่งเสริมการอ่านจอดที่ไหนอ่านที่นั่น และได้ทำการมอบสื่อ หนังสือน่าอ่าน หนังสือพิมพ์ เพื่อนำไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณบ้านหนังสือชุมชน และเมื่อวันที่ 29 กันยายน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอในกลุ่มโซนเคียงภู ได้ร่วมกันจัดทำสรุปผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 และผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อนำเสนอณห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น งานที่ได้รับมอบหมายตามภารกิจและนโยบาย กศน.อำเภอทั้ง 6 แห่ง ได้จัดเตรียมเอกสารและสถานที่ เพื่อรับการนิเทศ ติดตาม การเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา ก่อนการดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยคณะนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอทั้ง 6 แห่ง ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 และเมื่อวันที่ 28 กันยายน กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ได้จัดกิจกรรมประดับธงชาติไทย ตามอาคารสถานที่ราชการ สถานศึกษา และจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติอย่างพร้อมเพรียงกัน เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย กลุ่มโซนเคียงภูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ และพบกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ